สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านท่องเที่ยวไป ชมเมืองไทยว่ามีดี ทั้งวัฒนธรรมประเพณีของดีมีมากมาย
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม
เพียงกดติดตามไว้จะได้เที่ยวไม่
หัวใจมีตีน Ontheway นะครับนำเพื่อนๆมาที่ทางหลวงหมายเลข 118 สายเชียงรายเชียงใหม่ หรือว่าเชียงใหม่เชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ครับ ได้ลงคลิปไปแล้วก็ได้อ่านชื่ออำเภอแม่สวยผิดเป็นอำเภอแม่สลวยนะครับ เนื่องด้วยความไม่รู้นะครับ แล้วก็ทำให้อ่านผิด ขอขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แนะนำ คลิปนี้ครับจึงได้จัดทำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเริ่มต้นจากเทศบาลตำบลแม่ขจานนะครับอำเภอเวียงป่าเป้า แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ตำบลแม่เจดีใหม่ บนทางหลวงหมายเลข 118 นะครับ แต่การเล่าเรื่องนั้น จะบรรยายเรื่อง เล่าถึงประวัติของถนนเส้นนี้ ตลอดทั้งเส้นทางนะครับ โดยมีภาพตั้งแต่อำเภอเวียงป่าเป้าถึงตำบลแม่เจดีใหม่นั้นเป็นภาพ ประกอบนะครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านท่องเที่ยวไป ชมเมืองไทยว่ามีดี ทั้งวัฒนธรรมประเพณีของดีมีมากมาย เพียงกดติดตามไว้จะได้เที่ยวไม่เบื่อเลย บางที่ไม่คุ้นเคยเชื่อได้เลยผมพาทัวร์จะขึ้นเหนือล่องใต้ไปอีสาน ที่ไหนมีตำนานจะไปชม เพื่อมิตรรักแฟนชม ผมจะไปหามาให้ดูสวัสดีครับ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 118 สายเชียงใหม่สันป่าสัก หรือนิยมเรียกกันว่าถนนเชียงใหม่เชียงราย หรือ ถนนเชียงรายเชียงใหม่ เป็นทางหลวงแผ่นดินหลักที่เชื่อมระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ ไปยังจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็คือ 2 จังหวัดของภาคเหนือเลยนะครับ ถนนเส้นนี้ รวมถึงไปยังจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีเส้นแยกไปที่อำเภอวังเหนือแล้วก็เข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับระยะทางรวมของถนนเส้นนี้นั้นก็คือ 158 กิโลเมตรนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 118 มีเส้นทางแยกมาจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 ที่ศาลเด็กอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ไปบรรจบถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลข1ที่แยกแม่ลาวอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย เดิมนะครับเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1019 เชียงใหม่แม่สวย และส่วน 25 กิโลเมตรแรกของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 109 ที่บ้านป่าสัก แม่สวยและ ฝางนะครับทางหลวงสายนี้ตัดผ่านอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอสันทราย อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นนะครับไปที่อำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายผ่านพื้นที่ต้นน้ำแม่กวงและต้นน้ำแม่ลาวในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้และอุทยานแห่งชาติขุนแจครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะมีสภาพที่เป็นภูเขาล้อมรอบ อย่างในช่วงนี้ตลอดทั้งสายนะครับโดยเฉพาะช่วงอำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวนั้นเขากำลังก่อสร้างนะครับ ก็ บีบให้เป็น2ช่องจราจรในหลายๆช่วงนะครับสำหรับช่วงที่ก่อสร้างภูเขาเบื้องหน้านั้นสวยงามมากๆเลยนะครับ ช่วงที่เรารับชมอยู่ขณะนี้นะครับคือช่วงแม่ขจานเส้นทางมุ่งหน้าสู่เวียงป่าเป้านะครับ ถนนส่วนนี้นั้นถูกขยายและปรับปรุงใหม่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 เสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช 2564 ทำให้การเดินทางนั้นสะดวกและ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ตัวอำเภอเวียงป่าเป้าเองนั้นเป็นเมืองเล็กๆที่สงบรายล้อมด้วยภูเขาและธรรมชาติ จุดเด่นอีกอย่างคือมีตลาดท้องถิ่นและมีร้านอาหารเหนือรสชาติดั้งเดิมเหมาะสำหรับนักเดินทางที่อยากเติมพลังแล้วก็อยากเข้าถึงรสชาติของอาหารเหนือนะครับ โอ้ช่วงนี้นั้นก็สวยงามมากนะครับซ้ายมือนั้นเป็นป่าข้าวโพดเบื้องหน้าเป็นภูเขาที่ สลับซับซ้อนกันอยู่นะครับเป็นภูเขาขนาดที่ไม่สูงมาก ซ้ายมือเมื่อกี้เป็นรถขายเข่งนะครับที่วิ่งบริการทุกท่านจนถึงที่พักนะครับ ทางโค้งสวยมากครับเพื่อนๆเมื่อเราเดินทางนะครับออกจากอำเภอเวียงป่าเป้าถนนก็จะเริ่มเข้าสู่เส้นทางภูเขาที่โค้งคดเคี้ยวสลับไปมาตามแนวทิวเขาขุนตาลและเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติขุนแจกับอุทยานแห่งชาติแม่ไคร้ที่อุดมไปด้วยผืนป่าดงดิบน้ำตกและ ลำห้วยต้นน้ำแม่ลาวกับ ต้นน้ำแม่กวงตลอดเส้นนี้ผู้เดินทางจะได้สัมผัสกับความเขียวชอุ่มของขุนเขาและอากาศที่เย็นสบายโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวนะครับจุดที่สำคัญอีกแห่งคือศาลเจ้าแม่นางแก้วที่ตั้งอยู่บนดอยนางแก้วนะครับที่นี่นั้น เป็นเสมือนจุดแบ่งเขตระหว่างเชียงรายกับเชียงใหม่ นักเดินทางส่วนใหญ่จะแวะสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เบื้องหน้าที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ที่เป็นควันๆอยู่นั่นคือน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้านะครับ เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ ได้ชื่อว่าเป็นบ่อน้ำร้อนที่สูงสุด มีความสูงถึง 99 เมตร เลยบริการให้แช่เท้าฟรี
ทีเดียว
ฟิตสปา บ่อน้ำสำหรับต้มไข่ มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าโอท็อปและของที่ระลึกต่างๆ และด้านซ้ายมือนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติขุนแจ อุทยานแห่งชาติขุนแจนั้นเป็นภูเขาสูงและที่ราบสลับเนินเขา โดยสถานที่ที่สูงที่สุดในอุทยานคือดอยลังกาหลวง อีกทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำแม่ลาวที่ไหลสู่แม่น้ำกกอีกด้วยนะครับ ในอุทยานแห่งชาติก็เป็นหุบเหว มีความอุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่าที่พบเห็นได้ในอุทยานมีหลายชนิด เช่นชะมด หมูป่า เก้ง เม่น กระรอกหลายชนิด มีทั้งหมีลิงลมชะนีธรรมดา แมวป่าเลียงผานกต่างๆนะครับ สามารถเห็นสัตว์ป่าได้ตามสภาพถิ่นที่อยู่อาศัยและช่วงเวลาระหว่างวันในหุบเขาริมธารและป่าชุ่มชื่น เป็นบริเวณที่มีพืชพันธุ์เขียวชอุ่ม เรากลับมาที่เรื่องของถนนกันต่อนะครับ หลังจากที่ ผ่านอำเภอเวียงป่าเป้านะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเข้าสู่ดอยสะเก็ดนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่อำเภอดอยสะเก็ด เมื่อเข้าสู่อำเภอดอยสะเก็ดถนนจะกว้างขึ้น 4-8 เลนเลยนะครับ ช่องจราจรตัดตรงเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ เส้นทางนี้ถือเป็นประตูสู่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง เช่นวัดพระธาตุดอยสะเก็ด และถ้าเลี้ยวออกไปไม่ไกลก็จะเจอกับน้ำพุร้อนสันกำแพง รวมถึงหมู่บ้านทำร่มบ่อสร้าง ที่ขึ้นชื่อเรื่องหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ นอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องหัตถกรรมแล้วนะครับ เขายังมีเครื่องเงินและเซรามิก ส่วนสินค้าการเกษตรที่พบได้ทั่วไปคือผลไม้เมืองร้อนเช่นลำไยมะม่วงและลิ้นจี่ ซึ่งเป็นผลผลิตเด่นของชุมชน รวมถึงผักปลอดสารที่ปลูกจากโครงการหลวงนะครับ และปลายทางที่ผมจะเดินทางไปวันนี้คือเชียงใหม่ แต่คลิปนี้นั้นไปไม่ถึงเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าถ่ายจบแค่ตำบลแม่เจดีย์ใหม่เท่านั้นเอง แต่จะเล่าให้ฟังนะครับว่าถนนเส้นนี้เมื่อเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ นักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าพวกเราเนี่ยสามารถแวะเลือกซื้อของฝาก ที่ตลาดวโรรสหรือกาดหลวง ซึ่งเป็นศูนย์รวมของดีจาก ทั่วภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่ว แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม หรือผลิตภัณฑ์โอท็อปจากชุมชนต่างๆ ที่ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับเพื่อนๆเส้นทางหมายเลข 118 นะครับที่ถ่ายวันนี้จากแม่ขจานนะครับผมเดินทางไปที่เชียงใหม่ไม่ใช่เพียงถนนสายที่จะเชื่อมเมืองเข้าสู่เมืองเท่านั้นแต่ยังเป็นถนนสายวัฒนธรรมเศรษฐกิจที่ทำให้เราได้สัมผัสรสชาติวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของผู้คนสองข้างทาง อย่างแท้จริงนะครับ และคลิปทางหลวงหมายเลข 118 คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับทางหลวงหมายเลข 118 สามารถที่จะมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางครั้งหนึ่งเคยเดินทางไปทำงานผ่านถนนเส้นนี้เคยใช้ถนนเส้นนี้เดินทางไปเรียนหนังสือหรือว่าเคยใช้ถนนเส้นนี้ออกเดินทางมาเที่ยวกับเพื่อนที่รู้ใจหรือว่าออกมาเที่ยวกับแฟนก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หัวใจมีตีน Ontheway ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway